กองพันสายแดนซ์โชว์เต้นเอาใจ ลูกนายพล
หนึ่งในเมาแหงเมาแหงก็ขอเธอมาตัวให้ละเมอมาบอกว่าเธอนั้นหักกันหนึ่งในเมาแหงเพราะโดนตัดความสัมพันธ์เป็นคนบ่สำคัญจบกันได้ว่าก็เลยต้องหาอะไรเยียวยาหัวใจ
เฮ้ยหยุดมีอะไรลูก
เอาใครมาเต้นน่ะสเต็ปแบบนี้ใครก็เต้นได้มา
ไม่ถูกใจลูกแล้วมันยังไงอ่ะ
มันถึงเวลาแล้วสินะ
ไม่สบายไม่รู้
จะได้ เอาใหม่ด้วย
อำลูก
เห็นเสียงสั่นๆหรือว่าหนาวแอร์
มันถึงเวลาแล้วสินะที่ฉันจะได้เฉิดฉายสเต็ปที่ไปฝึก มันถึงเวลาแล้วสินะที่จะต้องเฉิดฉาย
นี่ ทำให้เขาเห็น
นี่ลุกจนเข่าเสื่อมหมดแล้ว
วันอาทิตย์นี้สามทุ่มสี่สิบห้าและทาง YouTube สี่ทุ่มสี่สิบห้าทั้งหลุดทั้งรั่วมั่วแน่นอน
หนึ่งในเมาแหงเมาก็ขอเธอมาตัวให้ละเมอมาบอกว่าเธอนั้นหักกันหนึ่งในเมาแหงเพราะโดนตัดความสัมพันธ์เป็นคนบ่สำคัญจบกันได้ว่าก็เลยต้องหาอะไรเยียวยาหัวใจ
เต้นไม่เอาใจคนดูเลยเอาใจพ่อตัวเองอะ